อ่ะ อันนี้เร่งด่วนนะคะนะคะ ที่จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆนะ ได้ตังค์ได้เงินอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายของอะไรอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากขายของดีนะอ่ะใครได้เจอเราโคตรโชคดีนะคะ เราขอให้ทุกคนค่ะ ตั้งจิตตั้งใจท่องนะโมตัสสะสามจบไปด้วยกันค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะสวดบูชาประจำทุกวันจะมีอำนาจวาสนาสูงส่งเงินทองเพิ่มทวีขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเคราะห์ร้ายผีร้ายไม่มาก้ำกายค่ะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาภัคโคริโตเวสสาภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะจริงๆอ่ะเราเราต้องนำในเรื่องของการอธิษฐานก่อนละทุกคนเหมือนก่อนที่เราจะใส่บาตรเนี่ยค่ะเราได้เคล็ดลับมาจากอ่าชอบจากสมุดธรรมะนะเคล็ดลับแก้กรรมกินอย่างไรให้ไร้ลูกค่ะนะคะแล้วก็ครูบาอาจารย์กฎแรงดูดที่เราแบ่งปันไปหมดแล้วเนาะก่อนก่อนที่เราจะสวดมนต์ก่อนที่อะไรเราต้องท่องมีมีคาถาเนาะแล้วในสมุดธรรมะเนี่ยนะคะในเล่มนี้ก็จะมีคำแบบอิติปิโสอ่ะอ่าแค่นั้นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะรับรู้รับทราบแล้วว่าเนี่ยเราสวดมนต์คาถาแค่นี้แล้วก็อิติปิโสอ่ะแค่นี้จบแล้วอธิษฐานจิตแล้วก็นั่งสมาธิเราอธิษฐานจิตอ่ะแค่นี้เทวดาเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินอ่ะท่านก็รับรู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีบุญนะแล้วกำลังมีสัจจะอะไรบางอย่างกับเพื่อจะช่วยเหลือคนนะคะแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐานค่ะแต่ครูสวดคาถาเดียวคาถาเดียวก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ครูจะพานำนะคะว่าให้ยกมือขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนค่ะมองเห็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะนะคะแล้วก็เหมือนเบิกบุญค่ะนะเบิกบุญเก่าๆค่ะที่เพื่อนๆทำมานะตั้งแต่อดีตหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาค่ะนะคะแล้วก็เอ่ยชื่อตัวเองนะคะทุกคนชื่ออะไรค่ะแล้วก็เอ่ยชื่อตัวเองค่ะข้าพเจ้าขอตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานจิตขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าทำมาหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้กับขอบารมีนะคะปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะที่ทำบุญมานับไม่ถ้วนที่ปู่ทำมาจนถึงปัจจุบันนี้ขอบารมีของปู่ช่วยเหลือลูกหลานให้ได้มีความสุขแล้วพ้นความทุกข์มีปัจจัยเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานด้วยเธออธิษฐานแค่เออนะคะเราอ่ะจะอัดคลิปแค่ แค่ไม่กี่คลิปแล้วก็ไปตัดต่อลง ทุกช่องทางได้เลยนะทุกคน แต่เหมือนสมัยที่ครูไม่ได้อัดคลิปแบบนี้ใช่ไหม ครูก็โพสต์แม่งทั้งวันนะ โพสต์ขายของนี่นะ ว่างเมื่อไหร่ก็โพสต์ขายอ่ะ ไม่รู้ว่าจะขายได้ตอนไหน มันก็ทำคลิปนี่แหละ ทั้งๆที่เราแบบอาจจะเปลี่ยนมุมอัดนะ อะไรประมาณนี้ มันก็แบ่งปันอะเรื่องเดิมๆนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเรา ไม่สะดวกที่จะอัดบ่อยขนาดนั้น เราก็แค่ตั้งเวลาว่าเราอัดแค่นี้ แล้วเราก็ ตัดต่อไปลงช่องทางนั้นช่องทางนี้อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากทำช่อง YouTube หรือทุกช่องทางเพื่อสร้างตัวตน ให้ทุกคนน่ะ ได้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวหลักๆอ่ะเราทำเพื่อช่วยอ่า ทำให้คนรู้จักเราก่อนนะคะ เราทำให้คนรู้จักเราก่อนว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนเรื่องใครจะซื้อหรือไม่ซื้ออ่ะไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะคะ คนของ คนของ ปู่อ่ะ จะมาเอาปู่ท้าวเวสสุวรรณสำหรับครูก็จะเชื่อแบบนี้ทุกคนก็เหมือนกัน ไม่ว่าทุกคนจะขายอะไรก็แล้วแต่ คนของเขาเขาจะมาเอาของของเราไป โดยที่เราไม่ต้อง ง้อตื้อขายใครช่วยซื้อหน่อยสิ ช่วยสนับสนุนหน่อยสิเราไม่ต้องง้อใครไม่ต้องพูดแบบนี้ค่ะ เราขอพรปู่ปุ๊บ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วเขาจะมาช่วยเราเองเขาเห็นเราเขาจะสนับสนุนเราเองค่ะแล้วเขาจะมีความสุขในการมาช่วยเราด้วยนะคะ ก็คือเป็นบารมีของปู่นี่แหละค่ะนะคะไม่ว่าบางคนอาจจะนับถือปู่ด้วยบางคนอาจจะไม่ได้นับถือปู่เลยค่ะนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกอย่างหนึ่งค่ะคนที่มาในนามบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยค่ะหรือคนที่มาช่วยเราอ่ะ เขาจะมีความคาดหวังกับเราอย่างหนึ่งค่ะนะคะ ก็คือจิตวิญญาณของปู่ท้าวเวสสุวรรณอ่ะ ท่านเป็นคนที่จิตใจดีอ่ะชอบช่วยเหลือคนค่ะ นะอยากช่วยให้คนเนี่ย คือได้ทรัพย์นั่นแหละหลักๆลูกหลานไปขอก็คืออยากได้ทรัพย์ใช่ไหมคะ อยาก ให้เงิน เป็นผู้ให้เพื่อให้ลูกหลานได้เงินใช่ไหมคะ สิ่งหนึ่งอ่ะ ที่เราเป็นผู้รับแล้วอ่ะนะ ก็คือสิ่งที่ครูตระหนักกับตัวเองค่ะกับการที่เวลามันเจอปัญหาเนาะเราขยันหาเงินได้เยอะมากแต่เราก็ต้องรู้จัก กินรู้จักใช้รู้จักเก็บ นะ เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะคะ เออ ถ้าเราไม่เก็บอ่ะ แล้วเราไม่เอาเงินที่ลงที่มีเก็บไว้เนี่ย ไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เพื่อให้มันเงินต่อเงินให้เงินไหลมาแล้วมาอีกอ่ะ มันจะยังชีวิตเหมือนเดิมอ่ะ พอเรานะคะ ก็ ขอพรปู่ใช่ไหมใช้คาถาปู่แล้วค่ะ จริงๆถ้าเป็นช่องอื่นก็สวดหลายจบจริงๆอ่ะสวดหลายจบก็จะดีค่ะ มากกว่า เก้าจบขึ้นไปค่ะ เพื่อให้คลื่น ของคาถาปู่เข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของเราค่ะ แล้วเข้าไปส่งต่อจิตวิญญาณทั้งหมดเราในไปในคลื่นสมองของเราใหม่ นะเพื่อให้เราได้ทรัพย์ค่ะ ก็ขอให้เราอ่ะ มีเงินค่ะ ไหลมาเทมาทั้งวี่ทั้งวันค่ะ ไม่ขาดสาย มีโชคดีมีโชคลาภค่ะ นะคะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอ่ะ จิตวิญญาณข้าพเจ้าอ่ะ จะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมแล้วค่ะนะคะ จะเป็นมีบารมีปู่ ท้าวเวสสุวรรณน่ะ รักและเมตตาคอยให้ทรัพย์ มา ตลอดเวลาทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคดีโชคลาภ ที่ลูกปรารถนาอยากจะได้ ก็ขอให้ได้สมปรารถนา ขอให้ลูกเชื่อและศรัทธา ในบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณที่จะนำทางให้ลูกได้งานได้เงิน เท่านั้นเท่านี้ให้เราระบุด้วยนะคะ ตอนนี้ลูกมีครูบาอาจารย์ที่ทำให้ลูกมียอดธุรกิจร้อยล้าน มีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน ลูกอยากได้เงิน จำนวนมากนี้ มาเพื่อครอบครัวใช้หนี้ใช้สิน ก็หลายหมื่นนะคะ ของตัวเองด้วยและของพ่อแม่ของ ของแฟนด้วยอย่างเงี้ย ก็อธิษฐานไปเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ มีเงินทยอยหมดปลดหนี้ปลดสินของเงินก้อนใหญ่ครูเคยขอไว้นะคะ หลักแสนขึ้นไปค่ะนะ ขอให้มีเงินจากช่องทางที่ไม่คาดฝันสิ่งนี้เป็นจำนวนหนึ่งแสนบาท เป็นช่องทางโชคฟุก ถ้าลูกได้อะนะลูกจะเอาเงินนี้มาลงทุนทำธุรกิจออนไลน์กับครูบาอาจารย์ เพื่อช่วยคน แล้วก็ค้าขายทั่วไป เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ของลูก ได้ถาวรตลอดกาลโดยที่ไม่กลับ ไม่กลับมาทางเดิมแล้วก็คือขอให้รวย หลายภพหลายชาติ แล้วขอให้มีเงิน สะสมบุญมากกว่า ห้าพัน ปี ห้าพัน เขาเรียกว่า ห้าพัน ปีแหละนะคะ ห้าพัน นะคะ อะไรไม่รู้ที่แบบ ปู่ปู่ท้าวเวสสุวรรณเป็นคนอธิษฐานไว้ค่ะว่า จะรับใช้พระพุทธศาสนามากกว่า ห้าพัน ปีนั่นแหละถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ขอให้มีเงินนะคะ เอาไว้ทำดีทำบุญทำทานนะคะ เยอะๆนะคะ อธิษฐานว่าขอให้ได้เยอะๆ อย่างน้อยก็ขอรายวันเท่าไหร่ก็อธิษฐานเลย ขอให้ได้วันละพันวันละหมื่นแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ อ่า แล้วแต่ทุกคนจะอธิษฐานนะคะ ขอให้ ได้ มีของอยู่ของกินกินดีอยู่ดีนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ สำหรับใครที่ขาดแคลนเรื่องอะไรอ่ะ ก็ให้รู้สึกอยากได้เรื่องอะไรค่ะนะ ก็แผ่บุญไปในเรื่องนั้น